สวัสดี สวัสดีเจ้า เจ้านางเมวิกาวรรณศักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลบ้านด้าย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ขอประชาสัมพันธ์ เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านสันทรายน้อย ซึ่งทุกครัวเรือนในหมู่บ้านได้รวมแรงรวมใจกัน ปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพรหลากหลายชนิด เช่น ต้นกล้วย ต้นบะขาม ต้นผักฮี่ ตามบริเวณสองข้างทาง ในถนนสาธารณะในหมู่บ้าน แล้วก็ถนนเชื่อมหมู่บ้าน เพื่อให้คนในชุมชนได้เกิดการแบ่งปัน แล้วก็เอาเก็บไว้บริโภค เพื่อลดรายจ่าย แล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน และกิจกรรมในวันนี้ก็ได้ปาพี่น้องชาวบ้านมาปลูกต้นไม้สองข้างทาง ก็มีต้นมะขาม ต้นมะขามเทศ แล้วก็ต้นขี้เหล็ก ไว้เพื่อเป็นคลังอาหารในชุมชนเจ้า
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญา จะพัฒนาสร้างชุมชนยั่งยืน คนทุกคนร่วมสุขสดชื่น สังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลัง พัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน มีจิต ร่วมพัฒนา คือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืน จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช่คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา สมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลัง พัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน มีจิต ร่วมพัฒนา คือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืน จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช่คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช่คนอื่น ยืนหยัดหยัดยื น เพื่อเมืองไทยของเรา
เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันของบ้านสันทรายน้อย หมู่สี่ ตำบลบ้านด้าย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายเจ้า